โกจะมาเรียกเงินผมยี่สิบล้าน เงินยี่สิบล้านเนี่ย ผมให้พ่อ ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิต ผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิต ผมติดคุกมา โกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย เอางี้โก โกจะลงโกลงไปเลย
กูไม่ลงหรอก
เอาลงไปเลย
กูบอกกูไม่ลง
แล้วเราตั้งแต่วันนี้นะ จะเหยียบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ อ่า
จากเหตุการณ์สามคนร้ายอุกอาจใช้อาวุธปืนยิงนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งจนเสียชีวิตเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาภายในบ้านพักบริเวณถนนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีของนางสาวกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการและนายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกธรนายกอบจ.ปราจีนบุรีซึ่งเป็นบิดาบุญธรรมของสจ.โต้ง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าจับกุมตัวนายสุนทรหรือโกธรกับพวกรวมเจ็ดคนพร้อมของกลางอาวุธปืนที่ก่อเหตุ เก้า มอ มอ หนึ่งกระบอกและอาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอกไปสอบสวนดำเนินคดีส่วนปมการก่อเหตุครั้งนี้มีรายงานว่าหลังจากที่สจ.โต้งเดินทางมาที่เกิดเหตุได้พูดคุยกับนายสุนทรกับพวกเรื่องการส่งคนลงสมัครนายกอบจ.ปราจีนบุรีเนื่องจากนายสุนทรประกาศวางมือแล้วจนกระทั่งเวลาที่เกิดเหตุสจ.โต้งได้มีปากเสียงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างรุนแรงเนื่องจากพูดคุยกันไม่ลงตัวผู้ก่อเหตุจึงใช้อาวุธปืน เก้า มอ มอ และปืนลูกซองยิงสจ.โต้งจนเสียชีวิตขณะที่ล่าสุดได้มีคลิปเสียงซึ่งเป็นการสนทนาลักษณะโต้แย้งกันระหว่างสจ.โต้งคุยกับโกธรและบุคคลที่สามในบ้านก่อนถูกยิงเสียชีวิตโดยในคลิปสจ.โต้งถามย้ำๆว่าเอางี้ดีกว่าโกจะเอายังไงกับผมโกรู้หน้าที่แล้วกันว่าต้องทำอะไรเวลาโกมีเรื่องผมเข้าไปช่วยโกไปช่วยโกทุกครั้งแล้วคราวนี้ผมต้องเข้าไปหาโกหรอโกมีหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยผมเองโกโทรไปโกจะเอาเงินเท่าไหร่โกบอกโกลงแต่จะไปหาเสียงให้โต้งก่อนจะมีเสียงบุคคลที่สามพูดถึงเรื่องเงินยี่สิบล้านบาทว่าและพอนายจะเอาเงินผมบอกว่าไม่มีผมบอกว่านายให้โอกาสน้องมันก่อนตอนนี้น้องมันหาเสียงอยู่นายก็บอกว่านายจะเอาเงินกับผมยี่สิบล้านบาทก่อนจะเริ่มมีปากเสียงลักษณะพูดประชดรุนแรงขึ้นสจ.โต้งกล่าวว่าเอางี้โกโกจะลงก็ลงเลยทางโกธรก็บอกว่ากูบอกว่ากูไม่ลงจากนั้นสจ.โต้งก็พูดอีกว่าตั้งแต่วันนี้จะเหยียบบ้านหลังนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะโกเป็นคนพูดว่าผมไปเอาเงินอบจ.ตอนไหนผมจะบอกโกให้นะเงินยี่สิบล้านบาทผมบอกว่าโกอย่ามาเรียกเงินยี่สิบล้านบาทเงินยี่สิบล้านนี้ผมให้พ่อผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้งผมทำอะไรให้โกบ้างผมทำให้โกมาทั้งชีวิตผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือเลยแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำแล้วครั้งนี้ผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ทำเพื่อใครแต่โกโทรไปบอกกับพวกนายกทุกคนไม่เป็นไรโทรไปเลยแข่งได้หมดเลยทุกคนลงได้หมดเลยโกคิดให้ลึกๆนะ
ผมบอกโกแล้วว่าไง ผมบอกโกว่าไง ผมบอกว่าผมไม่ต้องมาหาโก โกต้องมีหน้าที่ไปช่วยผมเอง
มึงต้องมาช่วย
โกโทรไปโกจะเอาเงินเท่าไหร่
ไม่ไม่เดี๋ยวฟังนายพูดบอกว่านายแต่ผมไม่เคยพูดให้น้องฟังนายเดี๋ยวนายบอกว่า
ว่า คุณหมอจะ
กูอ่ะ
หา
กูอ่ะลงแต่กูอ่ะจะไม่หาเสียงให้โต้งเพราะว่า
ไม่ปฏิเสธ
เพราะเอาเดี๋ยวนายบอกอย่างนี้ไหม
ไหนไหน
แล้วพอนายอ่าแล้วพอนายจะเอาเงินผมบอกว่าผมไม่มี
รับเสียงก็ได้
ใช่ไหมผมบอกว่านายให้โอกาสเรามันหาก่อนตอนนี้มันหาเสียงมันอยู่นายก็บอกว่าพวกหัวแดงแล้วนายก็พูดถึงเรื่องที่ดินวัด
เดี๋ยวแรกอย่างเงี้ย
ผมก็บอกว่านายแล้วนายจะไปเอาอะไรที่ดินวัด
เอา พูดเกี่ยวกับ
อาแต่ผมไม่โตเอา
ว่าว่า
อ่าแล้วถามว่านายจะเอากับผมผมบอกว่าผมไม่ยี่สิบล้านก็นายเอาของน้องไม่ยี่สิบล้าน
เอางี้โก
กู
โกจะลงโกลงไปเลย
กูไม่ลงหรอก
เอาลงไปเลย
กูบอกกูไม่ลง
และเราตั้งแต่วันนี้นะ จะเหยียบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
ตั้งใจของมึง
อ่าเพราะโกเป็นคนพูดว่าหนึ่ง ผมไปเอาเงินอบจตรงไหน
อ่า
มึงบอกว่า
มันติดลบผมก็บอกว่ามันติดลบติดลบเอาเงินสจไปกี่สิบเอามาสิบล้าน
ชีวิตผมอะจะบอกให้โกนะเงินยี่สิบล้านน่ะผมบอกว่าโกจะมาเรียกเงินผมยี่สิบล้านเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมให้พ่อ ผมพูดหรือเปล่า
มีความหมายอะไรเนี่ย
ผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง
โอ้โหตลอดไม่รับ
กูก็ไม่อยากกูก็ไม่อยากเล่นเป็นอยู่แล้ว
อ้าว ผมทำอะไรมาให้โกมั่ง
เมืองอยู่แล้ว
ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิต
กูก็รู้
ผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิต
กู
ผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย
กูมึงว่ากูไปดีนั่น
อ่ะแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่ง
เออกูไป
และครั้งนี้พอ ผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ผมก็ทำเพื่อใครแต่โกก็โทรบอกผู้นายกทุกคน
โอ้ยเนี่ยกูโมโหกู
ก็โทรไปไม่เป็นไรโทรไปเลย
ไม่รู้ต้องเอา
โอ้โห
เอาที่แข่งได้หมดเลยได้
โอ้โหก็สิบล้าน
อ่า
โอ้โหสิบล้าน
ได้ไงได้ไงกูจะ
นะ
เอาที่แข่งได้เลยทุกคนแข่งได้หมด
ผมไม่ได้แข่งกับน้องเพื่อผมผมรู้ว่าถ้าผมไปแข่งกับน้องผมก็แตกกันแล้วคะแนนมันไม่มีใครได้หรอกโอ
กระโด้ ด
ภายหลังจากที่นายสุนทรหรือโกทรถูกควบคุมตัวเจ้าตัวไม่ได้มีความเครียดขณะที่กลุ่มคนใกล้ชิดของนายโกทรและลูกน้องหลายคนเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีเปิดเผยว่าสาเหตุที่มีการยิงกันไม่ใช่มาจากเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแต่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวของสจ.โต้งกับลูกน้องของนายสุนทรที่เคยมีปัญหากันกับสจ.โต้งมาก่อนหน้านี้ซึ่งอ้างว่าสจ.โต้งเคยไปตบหัวลูกน้องของนายสุนทรจนเกิดความไม่พอใจอยู่แล้วส่วนเรื่องการเลือกตั้งนายกอบต.ได้มีการพูดคุยกันลงตัวนายสุนทรก็เปิดทางให้และมีการสวมกอดกันและสจ.โต้งก็ยังก้มกราบเท้านายสุนทรเพื่อเป็นการขอบคุณหลังจากนั้นสจ.โต้งจะเดินทางกลับแต่ตอนที่เดินลงบันไดมาก็เจอกับลูกน้องของนายสุนทรที่เคยมีเรื่องกันซึ่งพอสจ.โต้งเจอก็ตบหัวลูกน้องคนดังกล่าวอีกครั้งทำให้ลูกน้องไม่พอใจจนใช้อาวุธปืนยิงสจ.โต้งจนเสียชีวิตขณะที่ทางด้านพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ผมเข้ามาควบคุมคดีนี้ด้วยตัวเองนำตัวคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้และย้ำว่า หากสืบสวนสอบสวนพบว่าใครเกี่ยวข้องกระทำผิดต้องดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา เด็ดขาดและเป็นธรรม ไม่ละเว้นใครทั้งนั้น
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วล่ะนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่า คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะสามร้อยหกสิบกรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ